บ่ยืนกันนอนกัน
นี่บักอ่างคนนั้น
เว้า
เฮ้ย
นอนขันเลยบักฮานี่
แต่ว่า ก็คอยจับจุดมันได้น่ะ เรียกคำหนุนคำเรียกคำหนุนคำแล้วก็ย่างออกไปที่บัดนี้ที่เขาที่เขาไม่ขัดไม่หนุนหนุนเจ้าเขานั่งฟังกันเจ้านี่
สวัสดีครับเจอเจอกันอีกแล้วครับผม
ก็เลยว่า นี่มาหาตัวกันเถอะเราสิว่าปลาเนี่ยบางที
กับช่องเจษฎาแสงดี กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้าครับผม
จังได้ จังได้ก็ไม่เสียแล้วบางที
โอ้ยคือคุยแต่เนาะ
มันต้องมีอยู่แล้วยี่ห้า ตัวที่หลวงพี่มาเอาเนี่ยเด้ตรงนี้เนาะ
โอ้เสียแล้วเต็มเลยแล้ว
จานัน
อันนี้จะว่าตัวข่อยว่าปลาเนี่ยโอ้ปลามุดน้ำโดด
จานันสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ วันนี้
ก็เลยบอกว่าโดดน้ำ
เจอ
พอโดดขี้โตมพวกกันมากกันยังว่าโต
ลุงรัต สวัสดีครั
อ๋อสวัสดีครับ
คำเก่าเลยว่าไง
บ
สวัสดีครับ
วันนี้เจอสมาคมครับ สนับสนุน
มานั่งคุยกัน
ป๋าเนก
สวัสดีครับ
เสวนาเรื่องนกเขาใหญ่ครับ
ครับ
วันนี้
แต่ว่าสิมาเนี่ยลงไป
ป๋าเนกมาไงเนาะวันนี้ จาก
นกตัวนี้สิมาเนี่ย สิมามันสิสิมา
มาเสวนากันเนาะผัดเผ็ดปลาไหล
มา
มาผัดเผ็ดปลาไหล
เออสุดยอดเลยนี่
นะครับพี่น้อง ผัดเผ็ดปลาไหล ครับผมผัดเผ็ดปลาไหล
คนพัดบอกว่าคันคันบ่แซ่บไปหาหมอโลดเพิ่นว่า
ตรวจ เออบอกว่าแซ่บไปหาหมอ
เอาลุงรัตจวดจะคำ
เดี๋ยวผมนี่
โอ
ดูลุงรัต
เด้อโอนให้นะ
้เนี่ยมามาโอ้สุดยอดเลยเนี่ย
จวดจะคำดูลุง
ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่มาข้างนอกครับ
ปั๊บ
สุดยอดเลยอืม
อื
แถมก้อยเลยยกหัวแถมก้อย
ม อืม
บ่แซ่บไปหาหมอยังมา
อืม
มื้อใดสิว่างเอา
มากินอย่างเยอะ
ถามดู สิพาไปต่อนก
ว่างรับไปก่อนก็ได้
เอ้ยเพี้ยน
พยายามถึงกระดูกเลย
เดี๋ยวไปก่อนสองมือเลย
ปลาไหลนี่
เอาแม่แม่
ถึงกระดูกเลยปลาไหล
ที่มึงเขาบ่แซ่บเขาบอก
ทีมถึงกระดูก
เขาบ่แซ่บเขาไล่ไปวิสัยเวทพุ่นเนาะ
บ้า
เห็นแล้วมาเศร้านี่เห็นจานลี่ถ่ายไปตัว
ตัวคนทีม
เอา
นี้แหละ ตัวนี้
ปะ
คำ
ฮะ
กลับอยู่
เขาบ่แซ่บไปบอกไปวิสัยเวทจังมา
ปึ๊บ เป็นไง
ใช่
ใช้ได้อยู่ฝีมือการทำ
เขาทีมว่า
บอก
กับข้าว
กระดูกแล้วเนี่ยนี่
บอกไปวิสัยเวทเลย
ไม่ใช่ธรรมดา
เขาบ่แซ่บ
อันไม่ใช่ธรรมดาฝีมือทำกับข้าว
บอกว่าเขาบ่แซ่บบอกไปวิสัยเวทจังเดียวแต่ว่าร่างกายเป็นปกติแล้ว
เออ ไม่ใช่ธรรมดาฝีมือทำกับข้าวไม่ใช่ธรรมดาหมอนี่
ท่านถึงมีเมียสองคนเหรอ
แต่ผมมีกินยังก็สิเป็นโควิดแล้วเนาะกันบ่ได้กิน
เอา วิเคราะห์บอกแว้งไงมาแว้งไงไปหยังเนาะ
โอ้ยมันติดเชื้อติดเชื้อ
ว่า ที่เสื้อหยัง
เชื้อความเร็วเนาะ
ไผว่า
โอ้ยข่อยละ อันให้ข่อยนะโดดลงน้ำตุ้มลงไปมุดกันมาก็ยังค้ำเก่าอยู่เชื้อให้โดนแหละ
วางเลย
ติดเชื้อ
เอา
โดดลงที่ตมมุดคือตรงกันมากยังติดเชื้อให้โดนแหละ
ได้ยินวางไดได้ยินแต่ไผ
โอ้ยมันเรียกค้ำหนุนค้ำ
อ่า
เรียกค้ำหนุนค้ำ
อ่า
โอ้ยยังที่ตลอด
ป่าลอยเนาะ
แต่ไม่มีขัด มีขัดอยู่
เอ้ยอาจารย์ไง
มีอย่างนี้นกกันนอนขันเนาะ
เออ
บ่ยืนขันเนี่ยนอนขันเนี่ย
เอามันเมื่อยเนาะ
โอ้ย ก็โดนย่างอ้อมตุ่ม
อันนี้เนี่ย
เออ
บักอ่างก็นอนกันเงื่อนบักอ่าง
เรียก หนุน หันแล้วเรียก
นอนกันเฉยเลยบักอ่างนอนทั้งกลุ่มเนี่ย
มันมันมันเป็นติดเชื้อความเร็วมา
ผู้ใดว่า
คอยนี่แหละ นั่งยืนนอนยืนโดดน้ำลงขึ้นมาคำเก่าคือเก่า
เออ
มีก็หน่อยมีหน่อยมีหน่อยหน่อยกันมีหน่อย
แต่ว่ามันมันก็
บ่หลาย
หลายเติบละเลือดมันน่ะ
บ่หลาย
บ่หลายบ่หลาย
สิหลายสิ
ไม่ได้เพราะถวยสิ เลือดบ่พอถ้วย
พาแล้วพาอีกนะบ่หลายวันไหน
อืม ติด
ตัวนี้คันนี้บ่
มัน
เขาเอาเขา
หลาย
มัน
เอาเลือดความเร็วมาใส่นะ
มันไปอยู่ในป่าเพิ่นต่อได้ใน
คันนี้บ่หลาย
บ่
ป่า
อืมนั่นแหละมันแต่ว่ามันบ่หลาย
เออ โอ้ยบอกมัน
บ่หลาย
เพิ่นต่อได้ในป่าได้ดูเนี่ย
ตัวนี้ นี่ตัวว่านนี่ของข่อยคือกัน
เอามาเบิ่งตัวตนหมด
แต่ว่ามีอาจจะมีอยู่
ตัวไหนลุง
แต่ไม่เฮ็ดดีต้องแบบว่าเฮ็ดดี
ตัวว่านตัวแรกเด้
ตัวแรกนะ
เอาขึ้นไปไม่มีหวังเลยขึ้นเนี่ยมาสาวท่านไม่หมดนั่นน่ะ
เออมันใหญ่ปกติตัวนี้ตัวใหญ่เสียงใหญ่ปกติ
มันเหรียญก้อนนั่นน่ะ
มันเป็นกันแล้ว
ปกติ
มัน
ไอ้นี่นกกันนี่
ถามเบิ่งมันก่อนถามเบิ่งก่อนถึง
เมื่อวานนี่ไปไปเบิ่ง
มัน
จะการันตีได้
คลิปแล้วโอ้ย
มันมันผิดหูใช่ไหมลุง
จักหน่อย ผิดหูผิดหูอยู่
แต่ว่ามันก็เสียง
อืม
มัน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 เสียงมันออกที่ใหญ่เกินเกินตัวมัน
มันน่ะ โอกอยู่
ครับ
อืม มันอาจจะเป็นมีเชื่ออยู่แต่ว่าอาจสิบ่หลาย
อื ม
อาจสิบ่หลาย
เอ้ยรู้เบิดเอ้าอันที่ลงคลิปไปเดี๋ยวสิว่าสิแจกกระเป๋าเดี๋ยววางแนวนกตัวนั้นเอา
เบิ่ง แข็งบ่มีดิ
โอ้นกมีขัดหนึ่ง
นี่นี่
เอ้
มีขัดแค่กันคำที่สองแล้วก็นกลงจิบปีกเรียกมี
ยว่า
อ้อย
เออ
ไม่มีหนักไม่เบาแค่นั้นแล้วลงนกแต่ว่านกมันลงจิบปีกหัวปักเท่านี้แค่นั้น
แล้วที่นี่ตกลงใครใครเป็น
มันอ้อย
เมื่อวานนี่มองใครได้
คนถือ
นกไอเนี่ย
ตัวแรก
นะ
ไผอะไรปะ
บอไอคลิปที่ลงอ่ะ ใครเป็นคนทายถูก
บ่ฮู้แต่ว่า
ยังวันที่
ยังไม่สรุปใช่ไหมเนี่ย
วันที่หกนู่นแหละ
ยังไม่รู้ แต่ก่อยเบิ่งแล้วนกบ่มีบ่มีหนุนดอก
วัน วันที่หกนู่นแหละจะประกาศอ่ะ
มีแต่ขัดขัดขัดคำสอง
เออ
คู่ธรรมดา
ประกาศประกาศวันที่หก
แต่ว่าคู่มันยกสูงซื่อ
นึกว่าจะประกาศไปแล้ว
เออ
แต่ว่านกมันไม่มีอ้อยแค่นั้น
ยังใจเย็นๆ ใจเย็นๆ
จิบปีกอ้อย
ตอบมายัง
เข้าใจบ่
ตอบไปแล้ว
ตอบว่า
ของพี่นา บ่บ่มีบ่มีหนุนมี
มีหนึ่งขัด
ขัดหนึ่ง
มีขัด
อ่า
<laughs>
ขัดอย่างเดียว
ลงจิบปีกอ้อยไม่ลูกอ้อยไม่หนักไม่เบาแค่นั้นนก
อ่า
รีบมาว่าได้มองดีต่ออยู่ได้ยินบ่ มีอยู่ตัวหนึ่งคู่กับที่ว่ามันมันออกไปหาข่อยตัวหนึ่งน่ะ
แต่ในป่าบ่ฮู้นะจะเป็นจังได
ตัวไหนลุง
ตัวอยู่ในบ้านนั่นตัวนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์
ในป่านกเขารวมอาจจะมีขัด
นกลูกผสม
ขัดเพิ่มขึ้นอีก
เออตัวนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs> เสียงใหญ่ลูกผสม
เออตัวนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์
อาจจะมีขัดมีหนุน
ใช่
แต่ตัวตัวไปหาข่อยนี่ถ้ามีก็หน่อย
ใช่ลุง
อยากฮู้ต้องเบิ่งนก
เออนั่นล่ะ
มันมีมันมีเสียงใหญ่มัน
ตอนนกเขารวมนกมัน
ข่อยฟังอยู่ข่อย
มีเสียงใหญ่
จะบ่อารมณ์
ฟังอยู่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เต็มที่ของมัน
อยากได้ลูกผสมไหม
ข่อยว่ามันตัวไหน
ฮะ
อยากได้ลูกผสมเสียงใหญ่ไหม
นู่น
บ่บ่ยังมาไก่ข่อยลูกผสมข่อยบ่เลี้ยง
อ่าอีหลีเดี๋ยว
แล้วถามจะรีบเบิ่งข่อยเอาไปหมดแล้วเด้
อันอันไม่เลี้ยงนกลูกผสมนะ
บ่เลี้ยงนกผสมอ่ะข่อยให้เขาไปหมดเลย
มา
ใช่ครับ
อืม
ปีตุ้งปีเตอร์ให้ไป
จาน เบ้า เล่นนกก่อนดูผู้มีประสบการณ์
ประสบการณ์บ่ นกนี่เรียน ห้างเที่ยวก็ใจให้ห้างเที่ยวก็ใจดี
เคยเห็นบ่ว่าผมเอา
เรียนน่ะ
ผมเอามีนาออกไหม
บ่ขันตะเกียไปเรียนน่ะนะไปไปน้ำหมู่
เออ เออ
ผมดูความพร้อมของมันผมถึงเอาออกไง
ได้ตัวนึงก็พอแล้วข่อยน่ะ
อืม
นอกจากนี้ไปเรียนมานี่ตัวเดียวก็พอแล้ว
พร้อมมันพร้อมออกไงมีนาเนี่ย
ภูมิใจแล้วตัวเดียว
ผมว่าผมจะเล่น
ฝึกนกฝึกหยังเรียนตะกี้นั่น
เช้า
ในฟอนดูมัน
แต่ผมผมกลัวมันไม่ตลอดวันแต่ว่ามันก็ได้ทั้งวัน
มันนี่เศร้าได้ฟอนดูกับหมู่
เอาแล้วครับแวงใหญ่ผมพี่น้องเอ้ยมาตอนมืด
เออคู่เลยเออละคู่เลยเออละคู่เออละคู่อยู่
อืม นะครับ
เด็กกันว่า
ตอนกลางคืนอย่างนี้แหละ
เด็กถ้ำหนุนถ้ำเด็กถ้ำหนุนถ้ำ
น่าจะ ไปอยู่กับป๋าเนกแล้วเด้อเจ้าแหวงใหญ่
นกเขาเดียว เป็นเต็มเลยอ่ะ
ป๋าเนกไม่มีนกเล่นครับ
เราเนี่ย
ต้องแบ่งกันให้ไปเล่น
เราไป
เอาไปเล่นดู
นกปลามา
นะครับ
นกมันเสียงแปลกมัน
เป็นไง
เขาเร็ว
มันเล่นอยู่แล้ว
เขาเร็วเขาเร็ว
เล่นอยู่แล้วใช่ไหม
เด็กถ้ำหนุนถ้ำ
ใช่
มันกระตุ้นอยู่เรื่อยมันกระตุ้นเรื่อยกระตุ้นเรื่อย
ตัวนี้ไปไหนก็จำได้ อืม
<laughs>
เด็กถ้ำหนุนถ้ำ
เสดือดเลยเนี่ยกัน
ไม่นกมันเจอเสียงแปลกนกปลาเจอเสียงแปลกเลย
ก็ดู
หัวมันนี่
มึงว่าใส่ว่า
มันเหมือนกับ
เก่งของมึง
เออนั่น
มาเลย
เหยี่ยวจับมาหรือเปล่า
นั่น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 
ไม่ไม่ไม่
ผิดคือเฮาเลยเนาะ
ตอนไปไปงวดแรกอะ
อืม
คือเฮาแล้วก็มานั่งกินเหล้าอยู่นี่
นกมันไม่เคย
อ่า
คนมัน
ห้องกา
มันกลับมาค่ำ
เออกะกะ
กลับมาค่ำหัวมันแตก
มาเบิ่งอยู่เว้ย
ไปงวดแรกเลยนะ
คือกันน่ะ
ที่ผมเอามาจากบ้านนะ
สวนมากูก็ใส่มึงแหละบ่เนี่ย
ไปงวดแรกแล้วก็เอาไปต่อนะ
แต่ว่า วงในวงหัวที่เลี้ยว
กลับมาค่ำหัวแตก
มันเลี้ยวเกินนกปลากระยานนะ
พอหัวแตกขนกำลังขึ้น
เลี้ยวเกินนกปลายานนะ
ขนกำลังขึ้น
นกเขาล่มไรเสียงใหญ่ๆไหลนกกูบ่เข้า
นกนกปลาบ่ นกนกโบแมนนกปลาของท่านมันปุ๊บ
ลองเอาไปนั่นเบิ้ง
นก
เนี่ยกวักซับด้วย
ใจไปถึงร้อยยี่สิ
นี่
บ่เข้า
จะเดินเลย
อืม
มันจะเดินนะ
เจ้าแวงใหญ่ครับพี่น้อง
มันเตรียมมาท่านเตรียมมาสู่
โอ้หมูน่ะ
ผมเอามาจากขอนแก่นได้เฉลยสองตัวแล้ว
มันมีนี่ตายมือตายกับเบิดนี่แหละ
นก
นกกดครับผมนกกดนกนกทางนกอะครับพี่น้องบอกซื่อๆว่านกทางนกนะครับเนาะ
นกไอ้ที่ว่าเรียกเรียกว่าฟังเสียงนกปลา มัน
เจ้าแวงใหญ่
อันนั้นมันนกพัน
นี่
ไอ้นั่น
ดินตกใจ
ไต่ลูกลูกผสมแล้ว
ต้องผสม
ตกใจแฟดป้อง
ลูกผสมมันเอิ้นผมฟังไผดอก
มาฟังไผเอาของมันยังไง
ผมฟังไผ
โอ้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 ของมันน่ะ
มัน เอิ้นกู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 ไปน้ำมันน่ะ
เอาของมันอย่างเดียว
เออ
เนี่ย
มันต้องยังต้องไม่หยุดพัก
มัน สมกับคน
อันนี้ นี่นกถ้านกปลาเขาเนี่ย
ชอบนกทันใจอ่ะ
มัน
เอานกช้า
อืม
มันสิ
ไปมัน
มันสิหยุดก่อน
หยุด
ไม่ทันใจมันโอ้หงุดหงิด
เนี่ยหยุดฟังเสียงเขาก่อนเนี่ยแล้วมันติดต่ออีก
ฟัง ฟังเหรอ
นั่นล่ะ
จานจาน
ฟัง
หันมามาไล่นกเข้ากรงด้วยมันเข้าไหม เป็นบ่เป็นมวยบ่น่ะห่างหายมาโดนด้วย ตายหมอบผมเนี่ย
มันอย่างไรมันไปเก่งนี่
ไฟยังแกล้งไฟยังแกล้ง
ไปเก่ง
อ๋อครับผม
ใจนะนกตัวนี้มันจะกดนกแล้วถ้านกถ้าไม่ใจไม่ถึงจริงจะไม่ไม่มันต้องออกนะ
นกขึ้นได้บ่
จะไม่อยู่ออกเลยทันทีเลย
นี่เสียกมัดนี่ดีวะ
เสียกมัดอยู่ข้างล่างเห็นบ่เนี่ยนี่เน็บไว้
นี่ละมันยังออกทันทีเลย นกตัวนี้คือมีหน้า
เดี๋ยว
เออว่าน่ะนั่นนั่นนั่นพูดละพูดละพูดละ
ผมนี่ ผมว่าทีแรกว่านกมีหน้าทำไม
เอ้
นี่
มันเอื้อนนกมามันกดนก
เนี่ย
เออ
มันกดนกมีหน้าเนี่ย
กรงงามนะครับมันเปลี่ยนกันไม่ได้ครับ
เปลี่ยนเติมตังตัวนอ
<laughs>
ต้องไม่เปลี่ยนกันไม่ได้นะครับ
เปลี่ยนไม่ได้ใช่ไหม
ก็เปลี่ยนเปลี่ยนเพิ่มตังไง
เดี๋ยวปากมันอยู่ไหนวะ
นี่กับปากอยู่กับมือนี่แหละ
โอ้นี่
นกพันห้ากงสามพันโอ้
นี่
ไหนกรงสามพันนู่นอยู่นู่นนู่น
วงสามพันอยู่นู่น
อืม จะเจอคนแบบว่าจะเสียงามอย่างว่านี่
งามบ่
นั่นเบาลูกป่ะ
เอ๊ะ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 
เอาเอาลงมามาลงมาพี่
อ่าวาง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  เจ้าเวียงไงครับเดี๋ยวให้แบ่งให้ปานีกไป
ไปเลี้ยงครับไปเลี้ยงแบ่งกัน
โอ้ยนก
ไปต่อน้ำกัน นัด นัดนิ่มดิ
เบาลูกเบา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 ง่ายบ้านง่ายบ้านง่ายบ้าน
ไปย่ำขึ้นมันนอนแล้ว
ธรรมดามันต้องเอากรงเข้าไปก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนที่นู่นกลับ
อืม
เบาเบาลูกเบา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 
มาแต่ว่า
อืม
เบา
นกมันต่อได้แล้วไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอกนกตัวนี้ไม่เป็นไร
ได้หมด เพราะนกมันต่อได้แล้วถ้านกใหม่อ่ะต้องเอากรงติดไปด้วยแล้วต้องค่อยมาเปลี่ยนทีหลัง
อืม เอาไรที่ไหนจาน
ไปลูก
จากนั้นไร
เอายำหมกกง
อืม
ผมก็เอาที่ไปไปมัน
อ่าโอเค
ไปลูกไปไป
เอ๊สูตรคอยว่าแม่นแบบนี้
ไปไป ไปลูก ลูกไปไป
เอาพามาพามาสูตรคอยสูตรคอยว่าแบบนี้
ไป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 โอ้ย
เอาเขาแล้วโอ้นกง่ายอยู่
นกนก อะไรไงที่ไก่เนี่ย
ง่าย
เอาแล้วลืมปิดรุด
ง่าย
แต่ของผมนี่
โอ้ยนก
ไม่ต้องแย่เลยเคาะปุ๊บปุ๊บแต่สูเอาผ้าคลุมหมดนี่เห็นหูบนเดียว
เคาะหางมัน เคาะหางอะไรไงตัวจะไปเคาะหัวมันก็ยังไรดากมัน
เออ
นก ก็ยังเก่งอะไรไง
อื
นก
มออกแวงใหญ่เลยมัน
ไปง่ายบ้านมันมันเด้อลูก
ลุงนัดบอกแว่งไงไปแล้วลุงนัด
อืม
เฮ้ย
มัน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 
ไปแล้วก็อันนั้นเด้อ
ไปให้ข้าไม่คุ้น
เป็นไงเอา คารม
เขาล่มโอ้สุดยอด
เราต้องเข้าใจทำความเข้าใจมันนะนกนี่
<laughs> เออ
สุดยอดเขาล่ม
เราต้องทำความเข้าใจมันว่านก
ไปง่ายบ้านแล้ว
ถ้านกตัวเนี้ยผมบอกเขาเลยรู้นิสัยเลยแหละ
ไป
แค่แค่ฟังก็รู้แล้วรู้นิสัยเลยนี่
นาน
ปล่อยไว้ก่อนมันมัน
อืม
เหมือนมีนาผมเลยนี่
มันโกงไปกัน
ใจฮ้อนเนาะ
มัน
ใจฮ้อน
มันลื่นโกงไปกัน
อืม
แต่ถ้านกบางตัวถ้าไม่ใจจริงๆเนี่ยก็ต้องออก
ปล่อยไป อืม ลื่นข้อนอนลื่นยัง
ไม่อยู่ ไม่อยู่หรอก
อันนี้อย่าไปตี
เอาลูกเดี๋ยวไปอยู่น้ำปลานี่ก็อยู่น้ำกันนี่แหละบ่ได้ไป
แล้วไปหาง
แต่มันเป็น
ไกลดอก
สอน
สีกับพ่อมันขาดเสื้อซื่อ
อืมบ่ได้ไปไกลดอก
บ่มันต้องแดงขึ้นกว่านี้อีกมันใช้มือเดียวแล้วก็ออกเลย
แล้วแล้วแล้วไหนยาถ่ายพยาธิ
ๆแต่ว่าผมใส่บางๆมากนะ
กันหัวไฟสูงกัน หัวหัวเสาสูงอ่ะ ห่างห่างจากหัวเสาคืบเดียว
อืม
อืม
ตดปั๊บตด ขึ้นหัวมันนกก็จะขึ้นหัวเสาก่อนมือเลย
แมน
นกบินมาเนี่ยจะหัวเสาขึ้นหัวเสาสูงอ่ะ
หัวเสาเนี่ยแมนแมน แต่ถ้านกดูดูเนี่ย
หัวเสาสูงเสีย เอาใส่ไปห่างห่างจากหัวเสาคืบเดียว
อ่าห่างบางบางเสือถ้านกดูดูนี่
คืบเดียว มันจะขึ้นหัวเสาปุ๊บโดดปั๊บเลย
ใส่ให้มีช่วงโดดลงสายก่อนแล้วมันจะโดดง่ายอีก
นก จน จนมากนกที่เขาขึ้น
แต่ถ้าโดดไกลๆมันจะมันไม่ค่อยโดด
กันหัวเสาสูงอ่ะ กันหัวเสาสูงอ่ะมันจะขึ้นเกาะหัวเสาก่อนหมู่เลยนก
แมนแมนแมนหัวเสานั่นโดดลงมาเลยโดดถ้าหัวไหนหัวเสาสูงใส่ให้ติดหน่อย
เออติดคืบเดียวยังวะ
ถ้าหัวหัวเสาต่ำเนี่ยต้องห่างหน่อยแล้วมันให้มีช่วงจังหวะ
เออ
แอบเข้ามาหากันโดด
เออมัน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 เบียดเบียดติดเสามันก็ไต่แต่ว่าหัวเสา
ไอตัว
แมนผมให้
สูงอ่ะ
ที่
มันไต่เนี่ย
ตัวที่ของของของป๋าหมอนที่ผมไปต่อกับพี่วันนั้นสองคนใช่ไหม
มันจะโดด
กรณีมันหลายอย่างที่การต่อนก
อืม มันต้องหัวเสามันคือกันเด้
ตรงที่เราลอดลอดลอด
มันคือกัน
แต่ละหม่อง
สะพาน
แมน
บ่บ่
ไปที่
แมนแมน
ต้องเบิ่ง
มันคือกัน
ที่ไอ ไอของป๋าหมอนมันมันขันแล้วมันไม่เข้า
อืม
ถ้าเอาไอแวงใหญ่ไปผมว่ามันเข้าแน่นอน
อีกอย่างหนึ่งหัวเสานี่คันเสาขึ้นก็ไม่ขึ้น
โอ้หมอบักแง่เนาะ
ตัวไหนลุง
นี่แหละบอกแวงใหญ่นี่
นั่นน่ะ
เสียหลายน้อยกลับแล้วล่ะ
เมื่อคืนเด้ตัวอื่นเมื่อคืนเด้
อืม
นกไม้นี่บ่มีสิทธิ์ขึ้นเลย
เห็นไหม
เจ้าจะไปแฝงไกลๆเขา ถ้าแฝงใกล้เขานกใหม่จะไม่ขึ้นเลย
สัง สังเกตสังเกตที่ผมห้อยไว้ อืม
เชื่อคอยบ่นี่
นั่น
ตัวไหนคดนกนี่ต้องไปแฝงไกลเขา
อืม
เดี๋ยวแฝงใกล้เขานกบ่มีสิทธิ์ขึ้น
มาไว้หน้า หน้าบ้านตรงมุมยังเห็นอะไรเห็นไหมที่ที่ไหนมา
นั่นน่ะ
ต้องเอาไปแทงตรงนั้น
ตอนเช้านี่ คอยสังเกตเบิ่งแต่ตอนเช้าแล้วเนี่ยมันตอนเช้ามันมาแหละหน้าบ้านเขาเนี่ยแฝงไกลกันเนาะ บักอ่างบ่ขึ้นเด้
อืม
บักมีหน้ากับบักบักฟู่คนนี้ใส่กันในตอนเช้าสองตัวเขา
อ่า ครับ
ใส่กันเลยตัวโก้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 ใส่กัน
กินที่เบียร์
ที่ลุงรัฐว่าแหละลองลอง
ลองเบิ่งว่าลองทุกอย่างว่าตัวนี้มันกดเขาเอาตัวอื่นไป
ลองลอง
เรา มีที่แขวนอยู่
ไปแฝนไกลเขาปุ๊บตัวอื่นไม่ขึ้น
อืมมีวิธีทำอยู่เนาะ
มีวิธีมีวิธี
มีวิธี
ตัวไหนที่มันยังไงเราสังเกตให้ดู
อืม สุดยอด
นกเนี่ยเราสังเกตดูมันว่าตัวนี้มันกดเขาไหมถ้ากดก็ต้องแฝนไกลเขา
นกตัวเป็นไง
อย่างนั้นตัวอื่นไม่ขึ้น
จัน นกเคยขี่ใส่มือเกี่ยวบ่
โอ้ยขี่ ไป มือใดนกบ่ขี่ใส่มือเป็นไปบ่ได้นกไปต้อนกกันนะ
สาวใส่หัวเบิร์ดเลยยามขึ้นไปนี่
หาแกเพียเปียลงหัวพี่
เออ
ลาดลงพี่ใจใจให้ไม่อยากขึ้นนกมันตัว
ลุงรัฐลุงรัฐ
นะ
ลุงรัฐเคยนกขี้ใส่มือไหม
โอ้ย
โอ้ยขึ้นไม่ได้ก็ไม่นั่นอีหลี
แล้วเบิดลาดหัวเบิดทั้งไม้สาวไม้เสือเบิดผ่าคุ้มมันนี่แหละเศษเศษเศษเทศนาก็รูปรูปรูป
บ่มีดอกว่า ตอนนกนกบ่ขี่ใส่มือนั่นขี่ฮอดลาฮอดหัว
ไม่ได้สนใจเลยนก ห้องหักมันเนาะ
ฟ้านี่เคยยัง
เคยแล้ว
มัน
บ่รถเต็มเบิด
อันมือหน่อยตัว
เคยไหม
เคย
มันมีเชื้อดิ
ก็ พอมันหล่นใส่มือแล้วก็เอามาทำเอามาแตะใส่
ยามเซลลงน่ะทุกเทื่อ
ลาด
ยามเซลลงน่ะลาดหัวลงมาเลย
อัน
มันมีเชื้อดิจัน
อันอันซักขึ้นไปปุ๊บขี่พี่เป๊ะ
เออ
ไม่เสีย
บ่เป๊ะมันไปเอาลงพี่ลาดหน้าผากพี่
ตลอดตลอดตลอด
มันมีเสือดิ
โอ้
ไม่สาวมิได้ขี่นก
ข
ลุงรัฐลุงีรัฐมันมีเชื้อดิถ้าถ้านกขี้ใส่มือเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นไวรัสดิ
่
บ่
เวลาติดนกเลยบัดนี้
ไวรัสแบบเลิกเลี้ยงไม่ได้แล้วก็
ติดนกขี่ใส่มือแล้วน่ะ
เมื่อวานเนี่ยสามรอบ ลาด
ขี่
ไม่สาวเต็มมันไม่ได้ขี่นก ไม่สาวน่ะ
กำลังชักขึ้นน่ะลากมาตั้งแต่หัวแม่กี้แล้ว
โอ้ยป๋า โทรไปทำไมไม่เห็นรับสายเลย
มึงเที่ยวย่อยมายุดเดียวอยู่เป๊ะเป๊ะเป๊ะเป็นน้ำ
โอ
ขี่ทุกรอบ
น้ำของมัน
้ยตาย
เมื่อใดออกไปนกบ่ขี่ใส่มือเป็นไปไม่ได้หรอก
อ้าวไปไหนอ่ะ
เอาเว้าดูวางไหน
ขี่ใส่ทุกมือ
วางไหนสู่ว่าสู่
สู้
เหรอ
เดี๋ยวหามือว่างรถเดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งว่า อันนกอันอันค่ายจันรีนะ สู้ทุกคอยบ่ปากบ่ได้
อ้วนล่ะ
สู้ซะเลยนะบ่ได้หลายกัน ถ่ายอยู่ผู้เดียวนี่แหละ
คุยดีเอา
เอออันคนนึงอันนั้น
เอาผู้พันผู้พัน ผู้พันครับผู้พัน
เห็นนายอยู่
คนนึง
โอ้สวัสดีครับ
จะจะอยู่สั้นดาดฟ้าคุณบอก
สวัสดีครับผู้พัน
เออดีขนาดฝึกนกอยู่
โอ้ย
เรื่อง
อันทั้งหนาม
อะไรนะ
โล่งสิโล่งโล่งกูยาวกว้าง
หมดแล้ว
เห็นฝึกนกอยู่เรื่อง
เออ
ปลาไหลหมดแล้วผู้พันผู้พันผม
ไปพลาดไม่อยู่เนี่ย
เห็นคลิปอยู่
บ่ก็ฝึกเท่าอากาศก็
เออ
มาเอา
สีวนาครับผม
ย้ำเช้าก็เลิกงานไปก็เกิน
เบิ่งคลิปอยู่เบิ่งคลิปอยู่เบิ่งคลิป
มามามาเอาอะไรบอกดิ
เอาจะได้เอาจะ
ตรงนี้
วันนี้มาเอาแวงใหญ่ไปแล้วครับ
ได้หมดเกิน ทีนี้นกมาวนมันอยู่นั่นแหละ
ไม่ขันเราลองมาตลอด
ถูกใจไหมครับ
ถูกใจ
ถูกใจแล้วเนาะถูกใจจนตาเยิ้ม
คุณจะไปแช่ปล่อยไว้ยังไม่ได้ในการเล่นนกเนาะใช่ว่าถึงจะเป็นนกต่อ
ลุงลุงรัฐ ลุงรัฐสายหมาน
ครับ
สายแทง
โอ้นี่นี่นี่ชอบไงคือต้องเดินอย่างเดียวใจ
ถูกถูก ถูกใจนะ
ต่อไปมันก็
รักนก ใจรักเรามันใจรักอะจริงๆนะคือวันพักผ่อนเราคือคือต้องเต็มที่อยู่ตรงนี้เออพักผ่อนให้เต็มที่
นี่ครับผมความสุขเนาะลุงเนาะ
ครับเวลาทำงานก็คือทำงานคือปล่อยวางตรงนี้
ผมพูดประจำ ครับพูดประจำครับผม
เนาะ
ครับ
เราปล่อยวางตรงนี้เพราะว่าวันพักผ่อนเราก็เออขอตรงนี้
อืม
ขอลูกขอเมียทุกคนเราก็บอกเออ
ต่อไปวาสนาแวงใหญ่มันก็ได้ขึ้นหกล้อแหละ
ไม่ต้องไม่ต้องโทรหาอะไรนะเออ
ได้ได้ขึ้นรถราคาล้านเป็น
เออ
นี่
ล้านแหละ
ครับ
วันพักผ่อน
เหมือนในแข้งแตกอะ
อืม ที่
ขึ้นไว้ครึ่งวัน
เอฟ ซีถามหาอยู่จานันไปใส่
เอาลง
บอก เอฟ ซี วันนี้
แดดร้อนเกินก็ไม่เอาขึ้น
อันเดี๋ยวเจอ
อย่างผมผมไม่มี
ถ้าแดดร้อนเกินใส่
ไอ้
เวลา
พุ่ม
ช็อตเด็ด เรียกพักก่อนสองหมื่นเดี๋ยวสิล่าให้จักหมื่นหนึ่ง
นี่แหละเจ้าบอกว่ามีเวลา
โอเค
เดี๋ยวล่าให้จักหมื่นหนึ่งเดี๋ยวไปเจอกับใครนี่แหละนกผมนกขี่กระเติกนี่แหละมาเจอนกขี่เติกใครนี่ยังขี่เติกก็ผมอีกประหยัดตัวเติกผมน่ะ
นั่นแหละเจ้าบอกว่ามีเวลาออกแต่เดี๋ยวเดี๋ยวคุณนก นกจะมาทันตื่นคุณไปแล้วเงี้ยใช่ไหมล่ะ นกจะมาทันตื่นคุณไปแล้วเงี้ยไม่ได้
ใช่
อัน
ผมนี่
เออ
อันอันนกนกค่ายนี่น่ะอันนกขันเก่งนี่หรอกนี่
ไม่ได้
อืม
อันขันมาสั่นมันมือแต่ว่าอัน
รู้จักอยู่เจ้าไม่มี
เออ
ของเขาขันทีเดียวถือซ้ำ
เวลา
<laughs> แม่นแหละไปใส่แปะเขาไว้
โอ้ยบ่แปลดอกเสาเสานี่แหละ
แอมแปะเออแอมแปะ
โอ้ยบู มันเราก็มันเนาะ
นี่เมื่อกี้เนี่ยก่อนจะมานี่ผมเพิ่งไปทำกรงอะไรให้มันเสร็จนะนก
นก
นั่น
เปลี่ยนตะคงตะขออะไรรอด
ลุงรัฐเนาะบักดูใส
เออลูกใสนี่
บักดูใสลุงรัฐเข้ามา
เอาไปแช่เลย
เอาไป
เอายา
เอาแช
กี่วัน
แช่น้ำ
ใช่
่แช่ไว้หั่นแหละ
แช่ไว้สักสองวันแล้วก็เอาออกมากอ่ะ
เอ้ามีกี่เยอะมีเยอะไหมน่ะ
อืม
นี่
เดี๋ยวถ้าประหยัด
เอาไปถ่าย
ดูใสครับพี่น้องครับ
ไม่
ใส่
เอา
ผม
เอาไปนี่
ไปถ่ายให้ไอ้
อันนี้แย่แย่ไปแล้วก็เอามาเอามันเปียกแล้วมาตากแดดไว้ใช้
นั่นสัก
นั่น
อีกได้อีก
บักดูบักดูดูใส
ต่ออีก
ถูกใจ
เออ
นะครับ
ใจได้ประหยัด
แบ่งกันไปแบ่งกันไป
อืม
ใจได้ประหยัดนก
แบ่งกันไป
ใส่
เอาคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับป๋าเนกครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเจอเจอกันใหม่
เอาแยงบอกน้ำประมาณสองวัน
ลุงรัฐครับสวัสดีคร
ครับสวัสัดีครับ
บ สายแทง
บาย
แล้วก็พอน้ำขุ่นๆพวกเอาออกมาก็สักสองวันก็ใส่น้ำทิมเด้อ
ฮะ
สักสองวันก็ใส่น้ำทิม
นี่วะ
เดี๋ยวเจอกันครับผม
พอน้ำขุ่นๆแล้วให้มันกินสักสองวันก็ใส่น้ำทิม
รอบังคลิปหน้าครับดีล่าบางร้อนอยู่ เดี๋ยวเจอ
เราก็ต้องปิดปิดไว้มั่ง
ตื่นเหรอ
มันจะตื่นมันจะกลัวเขา
ไปแว่งไงอยู่ซ้ำอยู่น้ำกันก็พอนี่ละ
ไป
บ่ไปไกลดอกอยู่น้ำกันนี่ละไป
มันมัน